สนามบินนานาชาติโพคาราของเนปาลเปิดให้บริการแล้ว โดยการก่อสร้างสนามบินนี้ได้รับการสนับสนุนจากจีน ผู้โดยสารหลายคนบอกว่าพวกเขาประทับใจกับสนามบินนี้ที่ทั้งโอ่อ่าและสะดวกสบายครบครัน
Well, you know, this is amazing for us because we are coming from Dominican Republic, and when we hear
นักท่องเที่ยวชาวโดมินิกันหนึ่งในผู้โดยสารกลุ่มแรกที่ได้ใช้ สนามบินนี้บอกว่า ไม่รู้มาก่อนว่าจะเป็นผู้โดยสารกลุ่มแรกที่
that we were going
เดินทางมาที่นี่
in the first day of the inauguration, we were amazed.
สนาม บินสวยงามมาก
So
Yeah, I'm very lucky that uh, this is the uh, inauguration program.
ขณะ ที่ผู้โดยสารชาว เนปาลบอกว่า โชคดีมาก
So we feel very blessed.
ที่ได้ใช้บริการวัน แรก
Uh, this is a huge and uh, as we expected, this is very nice.
สนามบิน สวยและใหญ่เหมือนที่ คาดไว้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ รัฐบาลเนปาลวางแผนสร้างสนามบินนานาชาติในเมืองโพคารา แต่ยังขาดงบประมาณ จนถึงปี สองพันสิบเจ็ด จีนสนับสนุนการสร้างสนามบิน หลังจากนั้นได้ก่อสร้างนาน ห้า ปี ความฝันที่จะมีสนามบินโพคาราจึงกลายเป็นจริง สนามบินนานาชาติโพคาราเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญภายใต้ความร่วมมือโครงการแถบและเส้นทาง ระหว่างจีนและเนปาล
To come and see the, this airport built by
นัก วิชาการชาวเนปาลบอก ว่าสนามบินนี้สร้างโดยเจ้าหน้าที่ชาวจีน
Chinese technician.
และได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากรัฐบาลจีนในอัตราดอกเบี้ยเป็นศูนย์ เขารู้สึกยินดีมากที่เห็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างจีนกับเนปาล